โรงเรียนปักธงชัยชุณหวันวิทยาคาร จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมในงานสรรสร้างสวนสนุกที่ปักชุน มีเครื่องเล่นต่างๆมากมาย เช่น บ้านลมสไลเดอร์ แทมโพลีนกระโดด ปาโป่ง และการเล่นเกมชิงรางวัล รวมถึงการแสดงน่ารักน่ารักจากนักเรียน ทางโรงเรียนจึงขอรับการสนับสนุนของรางวัลจากท่านผู้ปกครองและผู้ใหญ่ใจดี เพื่อมอบเป็นของรางวัลสำหรับเด็กๆ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี แล้วพบกันในงานสรรสร้างสวนสนุกที่ปักชุนนะคะ ติดต่อได้ที่ห้องธุรการโรงเรียนปักธงชัยชุณหวันวิทยาคาร